強力な電波を発する物体が飛来し、調査に向かった科学特捜隊。そこで彼らが出会ったのは、地球侵略を企てる宇宙人であった。
มานะฮะสำหรับ episode ที่2นะครับผม ครั้งนี้นะครับเราจะต้องสู้กับเอเลี่ยนบอลตันนะครับ
科学特捜隊により計画をくじかれたバルタン星人は、人類に対し報復を開始した。
ถือว่าเป็นสัตว์ประหลาดตัวหนึ่งเลยนะครับที่เป็น iconic ของ Ultraman เลยนะผมชอบมากเลยนะ แบบตัวมันทั้งน่ากลัวแล้วก็น่าเกรงขามแล้วก็เป็นที่น่าจดจำด้วยนะครับเปิดมาเนี่ยเราต้องจับมันแล้วก็ ทุ่มเลยนะครับเราเนี่ยสามารถทำให้กล้ามปูของกล้ามปูไหมมันคือปูหรือเปล่า <laughs> มันไม่ใช่ปูด้วยซ้ำนะครับ เราสามารถทำให้กล้ามแขนของมันเนี่ย กล้ามแขนหรือกล้ามที่เป็นกล้ามเป็นมัด เอาเป็นว่ากล้ามปูมันละกันนะครับแตกได้นะครับอย่างนี้นะฮะที่ผมโชว์ให้เห็นเลยนะครับที่นี้ ปึ๊บ ยังไงลุกขึ้นมา เราก็จะได้เตะซ้ำแล้วก็เราจะเข้าไปกระทืบมันนะฮะ <laughs> ไม่ใช่กระทืบนะฮะตบโอเคปึ๊บ ปึ๊บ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 เอาละ แค่นี้พอ เราเตะมันต่อครับแล้วเราก็จะ <laughs> เข้าไปตบมันต่อ โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันไม่ยอมครับไม่ยอมครับไม่ยอมนะจังหวะนี้ โอเค บ้านมันถล่มหมดแล้วสเปเซียมมาแล้วนะฮะ อันนั้นนะครับว่าเราไม่ยอมนะครับเราไม่ยอมนะฮะ เราต้องต่อยมันดีๆก่อนนะฮะ เราต้องต่อยมันจนกว่ามันจะตายนะฮะสเปเซียมอ่ะเอาไว้ใช้ตอนปิดฉากเลือดมันยังเหลือเยอะอยู่เพราะงั้น กระทืบให้มันทรมานเล่น ยังไงยังไง ยังไงยังไงดียังไงดี มันหนีมันหนีมันหนี หนีหนีหนี เฮ้ยทำอะไรบ้างดิ ทำอะไรบ้างดิจะตายแล้วเนี่ยทำอะไรบ้างเฮ้ย <laughs> ดูสภาพมันนะ ทำอะไรบ้างทำอะไรบ้างมันยิงเราครับอุลตร้าบาเรียสิครับรออะไรล่ะ อุลตร้าบาเรียครับผม ยิงอย่างเดียวเลยสแปมไปอย่างเดียวเลย หลบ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 ตะกี้จะกดกันแต่ว่ามันเอากลายเป็นว่าเข้าไปจับ ยังไงดีเนี่ยเอาพี่จะยังไงดี โอ๊ยหลบได้เลยเฉยเลยงั้นเรา finish มันเลยดีกว่า <laughs> มันคงจะทรมานแล้ว <laughs> มันคงจะทรมานมากแล้วอะ รีบทำให้มันตายดีกว่า เออ